โอ้ย หอมผักตัวนี้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง หอมผัก หอมข้าวคั่วครับ พ่อบ้านหุ่นหมี มาแล้วจ้า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับพ่อบ้านหุ่นหมีอีกคลิปนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาลาบไก่กินแซ่บๆนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวขออนุญาตคั่วไก่ก่อนเนาะพ่อพี่น้องนะครับ เอาหนังไก่ออกซะก่อนนะครับเนาะ อ่ะ น้ำเดือดแล้วนะครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเครื่องในนะครับเนาะ กับหนังนะครับ ไปต้มซะก่อนนะครับพ่อพี่น้อง น้ำนี่ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้มเครื่องในไว้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ หั่นไก่ต่อนะครับพ่อแม่พี่น้อง ลืบเอาเนื้อ ตอนเนื้อมันก่อนนะครับเนาะ ในส่วนของโครงที่เหลือเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีสิไปต้มใส่ใบมะขามอ่อนให้เบิ่งเนาะครับพ่อพี่น้อง เนื้อในส่วนของอกเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ย แมงวันก็หลายครับ เลาะไก่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นะ เดี๋ยวเรามาสับไก่กันนะครับ ในส่วนของขามันก็สิอยากเหนียวเล็กน้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เครื่องในสุกแล้วนะครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาไป <coughs> ตักออกไปพักไว้มันเย็นก่อนนะครับเนาะ เครื่องในกับหนังสุกเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีซื้อเครื่องในมาเพิ่มพร้อมเด้อพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิว่า เอ้า ไก่ตัวเดียวมีเครื่องในหลายตัว หลายอันแท้นะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีซื้อมาเพิ่ม พอดีมากินเครื่องในหลายๆนะครับ เวลาลาบไก่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปรุงหม้อพร้อมเลยนะครับพ่อพี่น้อง สับเนื้อพอนะครับพี่น้อง บัดนี้เดี๋ยวก่อนเอาเนื้อที่ฟักไว้ไปรวนนี่ เดี๋ยวเฮาหั่นเครื่องในก่อนนะครับเนาะ หั่นเครื่องในเตรียมไว้ก่อนนะครับ หนังครับพ่อพี่น้อง หั่นเครื่องในแล้วก็หั่นหนังไว้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวใส่หม้อนี้ไว้ก่อนนะครับ หนังที่พ่อบ้านหุ่นหมีนั่งลืบออกเมื่อกี้นะครับเนาะ นั่งเลาะออก เลาะออกนะครับ ภาษาอีสานเอิ้นว่าลืบนะครับพี่น้อง ไก่ตัวหนึ่งหนังก็สิได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ครับพ่อพี่น้อง บัดนี้ขั้นตอนต่อไปเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีนะครับ ก็สิดับคาวจักหน่อย ในส่วนของไก่ที่เฮาสับไว้เนาะครับเนาะ โดยก็คือเอาบักนาวนะครับ บีบใส่ก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็คั้นออก บีบบักนาวแล้วก็ใส่เกลือจัก 2 ช้อนเนาะครับพี่น้องเนาะ บีบออกซะก่อนนะครับ กันดับคาวไก่เนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้พอนะครับ เกลือ 2 ช้อนนี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ บ่แม่นมอนช้อนแกงเนาะครับเนาะ คั้นให้เข้ากันซะก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นว่าล้างไก่นะครับ ดับคาวนะครับพ่อพี่น้องเนาะ ก่อนที่เอาขึ้นไปรวนนะครับพ่อพี่น้อง รวนให้ไก่มันสุก เฮาก็ดับคาวด้วยเกลือด้วยน้ำมะนาวก่อนนะครับเนาะ บีบออกดีๆ เนาะพ่อพี่น้อง นะ ส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปั้นน้ำมะนาว ปั้นเกลือออกนะครับเนาะ นะ เรียบร้อยนะพ่อพี่น้องนะ คั่นเกลือคั่นน้ำมะนาวนะครับ เดี๋ยวเฮาบัดนี้เอาไก่ขึ้นไปรวนให้มันสุกเนาะพ่อพี่น้องนะครับ บางคนเพิ่นก็สิคั่วเอาเนาะ แต่ว่าพ่อบ้านหุ่นหมีนี่สิใส่น้ำรวนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ใส่น้ำต้มที่เฮาต้มเครื่องในแหละครับ รวนให้สุกนะครับเนาะ ใส่นี่เลยนะครับเด้อพ่อพี่น้อง อ่ะ ไก่สุกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวไปปรุงกันเลยนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เฮาก็เทเครื่องในใส่เลยนะครับพ่อพี่น้อง นะครับ เนี่ยผสมเครื่องในเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักฉ่ำก็ใส่น้ำหลายคือจั่งพ่อบ้านหุ่นหมีเนาะครับเนาะ ผู้ใดมักแห้งๆก็บ่ต้องใส่หลายจั่งซี้เนาะครับ อ่ะ เดี๋ยวเฮาปรุงเลยนะครับพ่อพี่น้อง ข้าวคั่วนะครับ 2 ช้อน พริกเนี่ยแล้วแต่เฮามักเผ็ดบ่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ตามความชอบนะครับเด้อ น้ำปลาเฮาอย่าเพิ่งใส่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ปรุงแล้ว ใส่ผงชูรสแล้วเนี่ยครับ นี่ผงชูรสเนาะพี่น้องเนาะ 1 ช้อนนะครับ เฮาชิมซะก่อนเนาะ เฮาค่อยเบิ่งว่ารสชาติแซ่บบ่แซ่บ เฮาค่อยใส่ปรุงน้ำปลาเนาะ ถ้าแซ่บแล้วเฮาบ่ต้องปรุงเนาะพี่น้อง เพราะว่าในตอนที่ก่อนที่เอาไก่ไปรวนเนี่ย เฮาใส่เกลือไปแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บักนาวเพิ่มรสชาติเปรี้ยวจักหน่อยเนาะพี่น้อง บักนาวลงไปแล้วนะครับ ผักลงไปเลยนะพี่น้องเนาะ ก็สิมีต้นหอม ชีหอม อันนี้ใบบักนาวเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นใบบักกูดเด้อครับเด้อ มื้อนี้เด้อนะครับ แล้วก็สะระแหน่ หัวหอมแดงเนาะ แล้วก็ผักชีฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้พ่อบ้านหุ่นหมีหั่นไว้เรียบร้อยเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ครับ พริกสดหั่นซอยเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปเลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ โอ้ย หอมผักอันนี้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง หอมผัก หอมข้าวคั่วครับ ใส่ผักไปแล้ว เฮ้ย หอมครับพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะ แล้วๆ นะครับ คนเข้ากันแล้วบัดนี้ มาแล้วชิมเบิ่งครับพ่อพี่น้อง ได้เบิ่งหน้าตาก่อน ก็ชิมนะครับ นะ ชิมครับพ่อพี่น้อง น้ำลายไหลครับ เติมน้ำปลาสักหน่อยครับพี่น้อง เครื่องละปีเนาะครับเนาะ อ่ะ เข้ากันดีเนาะครับพี่น้อง บัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งในพระธาตุกันเนาะพี่น้องเนาะ ลาบไก่สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมี ลงพระธาตุครับ เรียบร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ลาบไก่สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ในคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจพ่อบ้านหุ่นหมี แล้วก็ช่องยูทูบพ่อบ้านหุ่นหมีให้นำเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สวัสดีครับ